สบายดีแม่ครัว
จ้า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 
สบายดีเป็นทางการพี่น้อง แม่ครัวมันสิตำหยังทุกข่อยกินหมูบัดนี้
ตำข้าวปุ้น
อุ้ยว่าแต่แซ่บแต่ว่า
ตำข้าวปุ้นทะเล
<laughs>
<laughs> สิลวกกุ้งลวกหมึก
อืม
นี่เด่นี่
โอ้ครับ
แต่ผมเลยยังแข็งแข็งแดง
อืม
ตำข้าวปุ้นจะน้อย
อืมแซ่บๆนะแม่เนาะ เพิ่นเฮ็ดน้ำมันเพิ่นก่อนน้ำยำน้ำหยังเพิ่นก่อนพี่น้อง ทั้งตำทั้งยำ อันนั้นน้ำอะไรอันนั้นนะ
ยำ ตำน้ำยำน้ำ
ไม่นะ ไม่น้ำอะไรที่เอาใส่เมื่อกี้เนี่ย
น้ำตาลไง
โอ้
เคี่ยวน้ำตาลไง
อืม
มันก็ทำน้ำยำไงคะ นี่เห็นไหมนี่
อืม
นี่
อืม
โอ้ยสีสันอ้วนรั่วอยู่ อ๋อที่จะมะนาวกระวานชิมแต่คือบนความเปรี้ยว
อืม
ปลาหมึกต้องต้มให้มันสุกๆก่อน
อืม
แซ่บ
เอานี่ทำอะไร อืม
ลวกเลย
ของเพิ่นเลยพี่น้อง ของหมักเพิ่นเลย โอ้พี่น้อง แซ่บพอพี่น้อง สุดยอดเลย อันนี้เมนูอะไรอีกบัดนี้
ตำข้าวปุ้น
ทำข้าวปุ้นพร้อมเลยพี่น้อง
น้ำ
ก็อยากหัวเนาะเห็นคอมเมนต์เนาะแบบนี้ก็ทางคอมเมนต์เนาะ มึงไปร้านหอยล้างอะไรให้คำนาโน่น แล้วส่งไปเรียนโรงเรียนพิเศษโน่นไปกัน เว้าแบบนี้ก็เว้าเนาะ ที่แม่นหูจักความในเฮือนเนาะซุมนี่เนาะ แต่ละยอม หูจักความในทางลบ <laughs> ทางบวกว่าได้จะควบของเขาดอก ทางลบลงจะควบโพด ตีมาท่วงคนอื่นเจ้าของแห่งนิสัยแย่ เจ้าของเว้าหยังในถึงหมด คนอื่นเว้าบ่ได้ ผมไม่ได้เห็นน้องมนต์ดาวโชว์พลังในการตำแบบนี้คักๆเทียอยู่ เป็นได้ไหม สุดยอดว่าสไตล์เจ้า ขาดเหลืออะไร เติมเต็มเข้าไป เติมเต็มสิ่งที่ขาด โอ้โห เอาจังไหนจะไปใส่เข่าอยู่ในครกวะเนี่ย ใช่ไหม มันยังหนึ่งเขาแล้วเขายังเอาข้าวเหนียวลงมาในครกไปเศร้าใส่กันแบบนั้น พี่น้องหนึ่งข้าวเหนียวเราไปเอาข้าวเหนียวลงไปในครกวะเนี่ย โอ้ยจะเป็นสมบูรณ์อีกเลย มันคักเนาะเจ้านี่เนาะ
แน่นอน
ไปโอเคเพิ่นเอาไปล้างแล้วเด้อบ่วงเพิ่นอะไรอันนี้ตำ
พี่น้องจะแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยคักขนาด นี่ครับ
การสบายดี
โอ้ลมมาฝนดีมากเจ้า
เก็บเสื้อผ้า ยำ
อร่อย
ข้างปลาหมึกมันแซ่บแล้วมันมีกระดูกอ่อนนำ
มันมาปีกมันเนี่ย เจ้ามันปลาหมึกเหรอ เจ๊งเหรอ
เริ่มต่อผักคะเอาบ่ผักคะ
กินได้มั้ย มันเลย เอาไม่ต้อง แม่
เนี่ย
ปลาหมึกแห้งไม่พร้อมนะ
โบ มาเห็นนะ
กินครับ ผมไปลอง บ่มลุ่งเข้า
กินแล้วนะ กูมือนี่เขาจะมีกิน แซ่บตำกับ
ไอ้คนเรียกเราอยู่ไหน
ยาเช่า
ผู้เฒ่าคนว่าคนมาบอกเลยอยู่ แล้วมาถามว่าแซ่บบ่พ่อใหญ่ ไม่ ใครเขาเรียกเสาอยู่แล้วหัวสัตว์ เจ้าเนาะ ยามเขาที่ยางไปหน้าไปโรงเรียนเดี๋ยวมัน ยางสวนเขาก็ยางดีๆบ่ปากบ่ตีนยางมากเลยบ่อย ก็ถามว่ายังเขาดอก อันไม่ใกล้เขาเป็นจักเลยแหม่แบบบ่บอกอย่างมันจักคิ้วไปตะกี้พ่อใหญ่เราหยอกนะ จะกินภาพบอกว่าคนยางสวนกันน้ำมันทางแดงบ้านเขานะ
แห้งวันแห้งเอามากินเนาะ
ข่อยมีธูป ข่อยจุดธูปเลยมันจะนั่นเลยเนาะตอนนั้นมันก็เปิดพัดลม มันก็เลยกลับมาอยู่วันนี้ธูปมันบ่แห้งวันนี้ มันเข้าอ่ะ
ไอศครีมสเวนเซ่นมาแล้วนะทุเรียนนะ
ร้อน เดี๋ยวคอยถ่ายมากันเขาเจ้าเฮ็ดจะเป็นเส้นน้อยหนาไปไว้ไปเนี่ย เนาะ ของฝากชาวห้อง ทุเรียนธรรมดาไปจะเป็นเส้นน้อยหนาเขาพาไปกินเลย
เลิก
ไปห้อง
เลิกโรงเรียนแล้วพาเขาไปกินเถอะ
หนาห้องบ่ให้เด้อ
บ่ให้กินได้มีเงิน200-300กินได้100 กว่าบาท ก็อยากกิน ไปเขาโฆษณาแล้วมาแล้ว
อันมาต้องมาทุกสาขาเนาะ
อืม หน้าทุเรียนเนี่ย
ปลาหมึก ปลาหมึก
ตัวไหน
ถึงมือไหวหรอ อืม อืม
มันก็เหลือแล้ว
อืม
เมื่อคืนน่ะกินหมูกระทะ กินก็กินบะหลาย ส่วนที่เหลือกับบักแดงน้อย กินกับบักแดงน้อยบักห่านะกินไปเป็นถ้วย
ยังกินได้หรอกคน
มักกินด้วยมันเป็นเนื้อเป็นหนัง
อืม อืมเย็น เป็นบ้าเนาะ อารมณ์เนี่ย เป็นมึงอารมณ์เจ้าต้องหัว
สูงต้ม
ก็ต้องเหมาะ เปิดอะไรพูดอะไรแบบ
เปิดนาที
อืม
โอ้ยแมงวัน
อืม อารมณ์เปิดไปได้ตู้เย็นพี่น้อง
หางจระเข้งาม
อืม เคยไปตีมวยป่ะ แม่ ไม่ไปตีมวย ที่ยังว่าอยู่ป้านหางจระเข้หรือว่ามือ
เผ็ด
รู้ชื่อว่าคือโดนหางจระเข้เลยแบบยอมเลย
อะไร หางจระเข้
แต่เจ้าไม่ได้
ว่านหางจระเข้งาม
โอ้ นึกว่าจีร่ำมวยไทยได้ข่อยจีฟาดหางจระเข้ได้ข่อย
เย็นเลย
ยอมว่าน้องน้องมนต์กับเบาเพชรหนังต้องใช้ไม้หน่อยกินเสียงเบาไม่ค่อยได้ยิน อืม มันเป็นมือถือพี่น้อง มือถือจับไม่ค่อยดีอะ ลองใช้ไหม เวลากินไม่ได้ยินเลยครับ
เขาก็ว่าขึ้นจันทร์เลย
อืม
เสียงพ่อใหญ่เพชรน่ะกินมันน่าเกลียด
แม่นพี่น้องว่าบ่ได้ยินบ่เขา
นี่นะข่อยยังได้ยินเลย เปิดหูเขาจะแหย่
ต้องใช้ไม้ มันคอยต้องเร่งเสียงสุดเลยประมาณ
อืม
หรือว่าบางทีเพิ่นก็ว่าเสียงไม่มี
มันเขาเว้าประชดบ่เนาะ
อืม เราไปชดแล้วก็ตอบตามมันถามมา
โอ้ยเผ็ด บ่เผ็ดแล้วเบิ่งแหน่แดงจึงขึง อืม อืมหกโต
อืม เออมันยากนี่ ถุงไปแผงจอกแคบวะ
เบิดแล้ว
มันเราก็ได้พี่น้องไม่มาเล่นยังไง
ปลาหมึก
ก็หาไม่เห็น ครับพี่น้อง